สวัสดีครับ พบกับ sportlism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงวอลเลย์บอลหญิงโคโววีลีกเกาหลีใต้แล้วก็ SV ลีกญี่ปุ่นนะครับการแข่งขันจบสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับคู่ที่มีวอลเลย์บอลสาวไทยร่วมแข่งขัน ก็จะมาพูดถึงผลงานของสาวไทยสักนิดหนึ่งวันนี้ก็ ส่วนใหญ่ก็จะค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าอาจจะมีแพ้บ้างชนะบ้าง ซึ่งก็เป็นไปตามนั้นครับผมแต่ว่าใน SV ในโคโววีลีกเกาหลีใต้เนี่ยโอ้โหไฮพาร์ทเจอกับทางของฮึงกุ๊กซึ่งตอนแรกเปิดตัวมาค่อนข้างดี แต่ว่าในนัดก่อนหน้านี้เปิดบ้านแพ้ให้กับทางฮุนไดแล้วก็นัดนี้ครับมาเยือนไฮพาร์ทซึ่งตอนนี้ไฮพาร์ทก็สามารถ เรียกว่าทำผลงานได้ดีขึ้นเกมรับยังเห็นว่ามีลวนๆนะครับแต่ว่าเกมรุกเนี่ยหนักตามนั้นจริงๆ แล้วก็สามารถเอาชนะได้3-2 แบบสุดมันนะครับโดยที่เซตที่แพ้เนี่ยต้องบอกว่าน่าเสียดายเพราะว่ามีโอกาสเก็บเซตได้แต่ว่าก็คือทำไม่ได้นะครับก็เลยต้องมาเล่นเกมยาวส่วนโมเมนะครับเกมรุกก็ยังประสิทธิภาพดีส่วนเกมรับเนี่ยเหมือนจะดีขึ้นนิดนึงคือเปอร์เซ็นต์ดูสูงขึ้นแต่ว่าก็ยังไม่มากนะครับก็ต้องปรับกันต่อไป พูดถึง SV League ญี่ปุ่นสักนิดนึงครับคิซามิสึสปริงนี่เริ่มกลับมาคืนฟอร์มได้ดีขึ้นดีขึ้นครับเท่าที่ดูเนี่ยแล้วก็เตยวันนี้เกมรุกไม่คมแต่ว่าเกมบล็อกมาดีมากๆคือเตยเนี่ยมีจุดเด่นเรื่องของการบล็อกอยู่แล้วถึงแม้ว่าจะไม่สูงมากแต่ว่าเธอขึ้นรอจังหวะนะครับก็คือขึ้นทวงแล้วก็ดึงเวลาช้านิดนึงแต่ว่าสามารถบล็อกได้แล้วก็ฮิซามิสึนะครับบุกเอาชนะทีมฟอร์มแรงอย่างเดนโซเอรีบีด้วย ผลการแข่งขันวันนี้นะครับเดนโซก็แพ้ฮิซามิสึ3เซตรวด กุมมะเอาชนะ PFU ได้3-1 วันนี้วาลเดสไม่มีชื่อนะครับไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นบาดเจ็บหรือว่าอะไรหรือเปล่าก็ทีมยวบเลยทีเดียวส่วนแนนก็วันนี้ไม่ถึงกับเล่นออกมากนะครับลงไปแค่2เซต ส่วนควีนทาง คุรุเบะนะครับเอาชนะควีนซี่ได้3-2 ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยควีนซี่มีโอกาสชนะเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีเพราะว่านำก่อนด้วยแต่ปรากฏว่าคุรุเบะยังฟอร์มแรงครับด้านฮิมิจิเอาชนะอารันมาเละได้3เซตรวดแต่ว่าเพียวฟอร์มดีจริงๆ โอกายาม่าครับแพ้กับทางโทเร่1-3 แล้วก็ NEC เอาชนะโอซาก้าได้อีกแล้ว3-2 เมื่อวานก็3-2ครับวันนี้ก็ยัง3-2 เดนโซกับทางฮิซามิสึนะครับวันนี้คนเข้าชมไม่เยอะเลย 1,500 เท่านั้นเองคือวอลเลย์บอลของทีมหญิงใน SV League เนี่ยไม่ใช่ว่าจะแน่นสนามในทุกคู่นะครับถ้าเป็นฝั่งชายก็อีกเรื่องหนึ่ง ก็ตามนี้ครับ3เซตรวด20-25 22-25 และ 18-25 โดยที่ โรซามาเรียวันนี้ก็ยังเล่นดีนะครับตบไป11จาก25คิดเป็น 44% แต่ว่าช่วยทีมไม่ไหวเพราะว่าที่เหลือเนี่ยเปอร์เซ็นต์ไม่ดี ซาจิมิโนวะนะครับ10จาก19คิดเป็น 52% ส่วนด้านฮิซามิสึครับ ก็คิตามาโดะ8จาก18คนนี้นะครับคิดเป็น 44% ถือว่าดีซาเมดี้12จาก37คิดเป็น 32.4 มีบล็อกกันด้วยนะครับ แล้วก็สแตนซลี่ครับคนนี้โอ้โหแหมเกินคาดนะครับ18จาก35คิดเป็น 51.4 ส่วน MB เนี่ยอารากิก็ไม่ถึงกับคมมากเช่นเดียวกับเตยนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้แย่ถ้าดูภาพรวมของผู้เล่นคนอื่นๆด้วย ตบไป5จาก17นะครับเตยคิดเป็น 29.4 แล้วก็แหมบล็อกกระหน่ำเลย3ลูก รวมแล้วก็ทำได้8คะแนนถือว่าฟอร์มโอเคเลยครับ กุมมาก็เอาชนะ PFU ที่วันนี้ไม่เต็มทีมนะครับ ก็3-1 25-21 25-22 17-25 แล้วก็ 25-20 โดยที่ตัวทำแต้มก็จะเป็นตัวต่างชาติหลักๆเลย โรซันกี้ครับ19จาก45คิดเป็น 42% นัสยาดิมิโทรวาครับ7จาก13คิดเป็น 53.8 แล้วก็ CT เจินทิทันทุย18จาก38คิดเป็น 47.4 แต่ว่ารับเสิร์ฟไม่ถึงกับดีนะครับสำหรับ CT รับไป3ลูก จาก7นะครับ คือตำแหน่งของเจินทิทันทุยที่มาเล่นกับกุมมานี่คือหัวเสานะครับแต่ถ้าดูจากการรับเนี่ยเหมือนโดนโยกไปเป็นบีหลังหรือเปล่าไม่แน่ใจ ผมก็ไม่ได้ดูคู่นี้ตลอดด้วยนะครับเพราะว่านิอิดะเนี่ยเล่นบีหลังแต่ว่ามารับเป็นหัวเสาแล้วก็รับดีกว่าน่าจะมีการโยกตำแหน่งกันแน่ๆดูแล้วนะครับ ตามนี้ ด้าน PFU นะครับ มีโยโกตะทำไป4จาก7คิดเป็น 57.1 นี่ก็หัว MB ครับ คาวาซากิ14จาก32คิดเป็น 43.8 แอนนาอูเอมุระเล่นไม่ออกนะครับ ไม่ใช่เล่นไม่ออกแต่ว่าได้ลงนิดเดียว โฮโซนุมะครับ6จาก11คิดเป็น 54.5% แล้วก็บล็อกได้2ลูกด้วยครับ ขณะที่โยโกตะบล็อกไป4ลูก อกแล้วก็คาวาโซเอะ22จาก48คิดเป็น 45.8 แล้วก็บล็อกไป1ลูก แอนนาอูเอมุระอย่างนี้นะครับ เมื่อกี้โอมุระคนนี้อูเอมุระครับ เนี่ยครับอูเอมุระ ก็ อย่าเล่นไม่ออกเหมือนกันทัดดาวก็วันนี้เล่นไม่ออกนะครับไม่รู้ว่ามีอาการหรือว่าอะไรหรือเปล่าปกติจะฟอร์มค่อนข้างเสถียรแต่ว่าไม่มีวาลเดสนะครับพอไม่มีวาลเดสก็จะสู้ยากนิดหนึ่ง ฮิเมจิก็เอาชนะได้สวยๆเลยครับชนะอานามาเละ3เซตรวด 25-14 25-22 และ 25-15 คะแนนก็ถือว่าค่อนข้างขาดครับ ซึ่ง ทานากะก็ยังทำได้ดีครับ5จาก9คิดเป็น 55.6 ซาซากิก็4จาก8นะครับ MB 50% อิโตะก็ 40% ครับ4จาก10หลักๆก็จะเป็นหัวเสาทำแต้มครับ19จาก35คิดเป็น 54.3 คนนี้นี่ ปีหน้า ฤดูกาลหน้า VNL นี่น่าจะมาเต็มๆแน่ๆครับ มินกาดี้19จาก45คิดเป็น 42.2 ก็ วันนี้เบียเบะก็ไม่ค่อยได้ลงมากนะครับอาจจะพักผู้เล่นเพราะว่าค่อนข้างห่างชั้นกันระหว่างทาง ฮิเมจิแล้วก็อารามาเละ ส่วนทางอารันบาเละเนี่ยดนพรวันนี้ทำไป5จาก10ครับคิดเป็น 50% รับบอลก็นิดหน่อยครับ เราก็จะมีคาวาซึริ คนนี้นะครับ2จาก3คิดเป็น 66.7 อัชราพรวันนี้ทำได้ดีนะครับ13จาก38น้องเพียวของเราคิดเป็น 34.2% ไม่ได้แย่นะครับเพราะว่าเจอทีมที่ใหญ่มาก การรับเสิร์ฟก็รับไป22ลูกรับเยี่ยม2รับดี7คิดเป็น 25% การรับในนัดนี้อาจจะไม่ดีมาก ส่วนที่เหลือก็ถ้าเป็นตัวที่ทำคะแนนเยอะๆเนี่ยเราจะเห็นว่ามีแค่เพียวคนเดียวที่ทำแล้วเปอร์เซ็นต์สูง แต่ละคนที่ทำหมายถึงคนที่ทำแต้มเยอะๆนะครับ เพราะว่าที่เหลือเท่าที่ดูก็ไม่มีใครเกินหลัก10เลยมีโยชิมุระก็ 26.7 ดนพรเนี่ยก็ทำไป5ลูกก็ 50% ก็สู้กันยากครับ ด้านคุรุเบะครับฟอร์มยังแรงต่อเนื่องเอาชนะควีนซี่3-2 23-25 16-25 25-22 25-23 แล้วก็ 19-17 อย่างที่บอกนะครับว่า ทางควีนซี่นำก่อนด้วยซ้ำ2เซตรวดนึกว่าจะง่ายๆนะครับเซตที่3เซตที่4เก็บไม่ได้แล้วก็เซตที่5ก็เก็บไม่ได้สูสีกันหมดเลย3 4 5นะครับ กลายเป็นว่าคุรุเบะกลายเป็นทีมน่ากลัวซะอย่างนั้น หมายเลข3ครับไอริสโชเทนทำไป13คะแนนนะครับ13จาก32คิดเป็น 40.67 เราก็จะมีสติ๊กลอต23จาก63คิดเป็น 36% ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ส่วนทางควีนซี่เนี่ยก็จะมีชิกิฮาระ15จาก41คิดเป็น 36.59 มีบล็อกถึง4ลูกเลย รับเสิร์ฟก็ดีครับ ไม่ได้แย่เลยครับ 41% คนนี้นะครับ มีโยโกตะคนน้องครับ เปอร์เซ็นต์ไม่สูงมาก6จาก17คิดเป็น 35.2 คาติโน่ครับ26จาก69คิดเป็น 37.68 แล้วก็บล็อกอีก4ลูก โชเซลครับ12จาก26คิดเป็น 46.14 อันนี้บล็อก7ลูกเลยนะครับทีมยังแพ้งงเลยครับ คุณนิโซวาวันนี้ไม่ได้ลงไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้น ก็แล้วแต่การวางทีมของเขานะครับปกติคุณนิโซวานี่จะคมเลย ไม่รู้ว่าบาดเจ็บหรือว่าอะไรหรือไม่ คราวนี้เรามาดูโคโววีลีกเกาหลีใต้นะครับโอ้โหสู้กันเดือดจริงๆเลยผัดกันแพ้ผัดกันชนะ ซึ่งโมเมก็ทำผลงานได้ดีในวันนี้นะครับเกมเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าดวลกันสูสี วันนี้ทางฮึงกุ๊กก็สู้เต็มที่เหมือนกันนะครับแต่ว่าเท่าที่ดูเกมรับของทั้งสองทีมก็จะมีรวนๆเพราะว่าช่วงที่ อีกฝั่งหนึ่งนำเนี่ยก็จะมีที่แบบว่าอยู่ๆก็ไล่ตามมาได้เหมือนกัน อย่างจังหวะที่ฮึงกุ๊กนำอยู่ๆทางไฮพาร์ทก็ไล่ตามมาได้เกมรับนี่จะรวนเลยหรือจะมีช่วงที่ไฮพาร์ทนำอยู่หลายแต้มก็โดนไล่จี้มาแซงขึ้นมาได้เหมือนกันเกมรุกเนี่ยของทางฮึงกุ๊กก็ถือว่าดีนะครับแต่ว่าไม่หนักเท่าของไฮพาร์ทไฮพาร์ทเนี่ยจะหนักกว่าแต่เกมรับเสิร์ฟเนี่ยก็พอๆกันรับตบก็ไม่ต่างกันมากไฮพาร์ทเนี่ยก็คือเสียอิมมิงออกไปอย่างที่เราทราบนะครับ คังซูวีโดยรวมก็ทำได้ดีแน่นอนนะครับว่าก็จะมีจังหวะปวดป่วนบ้างเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่ารับเสิร์ฟเนี่ยก็จะมีหลุดโมเมก็มีหลุดโซวีก็มีหลุดแต่โมเมเนี่ยอาจจะหลุดมากกว่า แต่ว่าเกมรุกโซวีก็อย่างที่บอกนะครับว่า3ประสานของไฮพาร์ทเนี่ยจริงๆดูดี นะโค้ชก็แก้เกมนะครับคือเซตแรกเนี่ยก็แต่ละเซตเนี่ยเบียดกันค่อนข้างสูสีนะครับแต่ว่าเป็นไฮพาร์ทได้ไปก่อนในเซตแรก ส่วนเซตที่2เนี่ย มีช่วงที่ไฮพาร์ทนำ3หรือ4แต้มแล้วอยู่ๆ ทางของไฮพาร์ทก็หลุดแล้วก็ช็อตไปเฉยๆใช่งั้นนะครับแล้วก็โดนทิ้งแบบทิ้งไกลเลย ก่อนที่ไฮพาร์ทจะไล่ตามมาในช่วงท้ายแต่ไม่ทันนะครับเซตที่2เนี่ยก็เป็นของฮึงกุ๊กไป เซตที่3นะครับก็สูสีก่อนที่ไฮพาร์ทจะได้แล้วก็มีจังหวะเหวี่ยงของทางโค้ชโทโมโกะคือตอนอยู่ญี่ปุ่นอย่างที่ผมบอกนะครับโค้ชโทโมโกะจะนิ่งๆแล้วบางทีก็จะนั่งอยู่ที่เก้าอี้นะครับนั่งอยู่ตรงนั้นแหละแล้วเวลาแก้เกมเนี่ยทางทีมงานก็จะมาแก้แล้วโค้ชโทโมโกะก็จะมาพูดหรือว่ามาอะไรนิดหน่อยให้ก็มีการสอนหรือมีอะไรประมาณนี้แต่ว่าอยู่เกาหลีนี่โอ้โหออกลูก passion เหมือนกันลูกนี้คือมันเหมือนไม่ได้ดั่งใจนะครับเหมือนเหวี่ยงแขนว่าให้ตบแบบนี้ให้ตบแบบนี้เป็นจังหวะที่รีเบคก้าตกนั่นเองนะครับ เซต3เนี่ยเป็นของไฮพาสเซต4เนี่ยก็สูสีกันแล้วก็ ไฮพาสพยายามไล่ตามแต่ไม่ทันนะครับเป็นทางฮึงกุ๊กที่ได้ไปแล้วเซตสุดท้ายครับไฮพาสสามารถเอาชนะได้โดยที่แต้มทิ้งกันค่อนข้างมากๆรวมตอนนี้ฮึงกุ๊กแข่ง3นัดชนะ1แพ้2เริ่มออกสัญญาณเริ่มส่งสัญญาณที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ สรุปผลการแข่งขันนะครับไฮพาสเอาชนะฮึงกุ๊กไป3-2 25-19 28-30 25-22 22-25 แล้วก็15-9 สูสีกันนะครับ top vote ของไฮพาร์ทก็เป็นคังซูวีครับ214มูลจุงบอล75ส่วนฮึงกุ๊กครับ top vote เป็นรีเบคก้าเลย อันดับ2ก็จองยุนจูแต้มตบแต้มรวมเนี่ยไฮพาร์ท115-105ครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์การตบ 45.1 ต่อ 37.3 ของไฮพาร์ทดีกว่าครับแต้มตบ 74-66 การบล็อกในสูสีกันครับ 11-12 เสิร์ฟ ace 9-5 แล้วก็ความผิดพลาดเนี่ย 21-22 ไฮพาร์ทได้มา 21 การขุด 98-95 รับเสิร์ฟ 31-35 อันนี้ของฮึงกุ๊กดีกว่าครับ การเซต 68-62 โดยที่โมม่าวันนี้ระเบิดพลังอีกแล้วครับตบไป37คะแนนเลยทำไป37คะแนน ทางฮึงกุ๊กเนี่ยก็เป็นรีเบคก้า แต่ถ้าเป็นแต้มตบเนี่ยโมมาก็ 31 แล้วก็เป็นจองยุนจู 22 จองยุนจูก็ทำแต้มได้เยอะนะครับ เซิร์ฟ ace ครับโมมา4มูนจียุน 2 บล็อกคิมเซบิน 4 นะครับคิมซูจี 5 คือคิมซูจีฤดูกาลนี้ดูดีมากนะครับทั้งรุกทั้งรับก็คือการรุกก็มีบทบาทมากขึ้นจากที่ไม่ค่อยได้ทำแต้มส่วนการรับเนี่ยก็มีเกมบล็อกที่ดีขึ้น การขุดครับมูลจุงวอน 24 พักซูยอน 18 รับเสิร์ฟครับมูลจุงวอน 17 พักซูยอน 15 แล้วก็การเซตอียุนจอง 58 แล้วก็โซแจยอนครับ 44 มาดูการทำแต้มของไฮพาสนะครับวันนี้ 3 ประสานทำแต้มกันได้เยอะมากรวมไปถึง MB ก็ทำได้เยอะอยู่ครับ โมมาก็ทำไป 37 คะแนนเป็นการตบ 31 จาก 59 คิดเป็น 52.54 ครับ แหมเยอะจริงๆเซิร์ฟ ace ไป 4 ลูก แล้วก็บล็อกอีก 2 ลูกวันนี้ทุกอย่างครับสำหรับโมมา โมเมก็ทำไป 22 คะแนนครับเป็นการตบ 19 จาก 44 คิดเป็น 43.18 บล็อกได้อีก 3 ลูกครับ ขุด 14 จาก 15 แล้วก็รับเสิร์ฟ 5 จาก 21 อาจจะยังไม่มากนะครับประมาณ 23-24% แต่ก็ดีขึ้น คังโซวีก็ทำไป 18 คะแนนเป็นการตบ 16 จาก 40 คิดเป็น 40% บล็อกก็ 1 ลูกครับ ace อีก 1 ลูก รับ 7 จาก 25 ก็เกือบ 30% ส่วนฮึงกุ๊กครับก็จะมีรีเบคก้าที่ทำไป 22 คะแนนเช่นกันแต่ว่าเป็นการตบ 17 จาก 54% เอาจริงถือว่าไม่ค่อยดีนะครับ 37.48 เท่านั้นเองแล้วก็บล็อกได้ 5 ลูก ก็ช่วยทีมเต็มที่นะครับขณะที่จองยุนจูก็ถือว่าฟอร์มแรงต่อเนื่องจากฤดูกาลที่แล้ว ทำไป 22 จาก 43 เป็นการตบล้วนๆนะครับ 51.46% แล้วก็รับเสิร์ฟอาจจะไม่ได้รับเยอะมาก คิมดาอึนก็ทำได้ดีก็มี 3 ประสานเช่นกันนะครับทำไป 13 คะแนนเป็นการตบ 12 จาก 35 คิดเป็น 34.29% แล้วก็เสิร์ฟ ace 1 ลูก คนนี้ก็ถือว่ารับดีนิดนึงแต่ว่าถ้าดูเปอร์เซ็นต์ของ 3 ประสานเนี่ย รวมไปถึงจำนวนแต้มนะครับจะสู้ทางฝั่งไฮพาสไม่ได้ รวมๆแล้วไฮพาสก็ทำได้ดีกว่าในเรื่องของเกมรุกนะครับส่วนเกมรับเนี่ยอาจจะไม่ต่างกันมากสักเท่าไหร่แล้วทางไฮพาสเนี่ยก็ยังดูรวนๆอยู่บ้างในเรื่องของเกมรับเพราะว่าบางทีนำอยู่แล้วก็โดนไล่จี้มาเลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ